สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยที่เราจะมาสำรวจประเด็นน่าสนใจจากอ่าหนังสือคู่มือชีวิตบทที่ สอง นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ดูเหมือนจะเอาสองขั้วมารวมกัน คือหลักการ สมาร์ท ที่เน้นผลลัพธ์ชัดเจน กับหลักพุทธศาสนาที่เน้นเรื่องภายใน
อือฮึ
คำถามคือ เอ๊ะ มันไปด้วยกันได้จริงเหรอคะ
ครับ ก็น่าสนใจมากครับ
เป้าหมายเราวันนี้คือทำความเข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายที่ดีตามแนวทางในเอกสารนี้เป็นอย่างไร
ครับผม
แล้วทำไมการผสมผสานสองแนวคิดนี้เอ่ออาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง แล้วก็มีแรงใจเดินหน้าต่อในชีวิตที่ซับซ้อน
ใช่ครับ สำคัญเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะดูหลัก สมาร์ท ที่หนังสือพูดถึงกันก่อน เป็นเครื่องมือที่ทำให้เป้าหมายจับต้องได้ใช่ไหมคะ
ครับ หลัก สมาร์ท นะครับ specific measurable achievable relevant time bound มันช่วยแปลงความฝันให้เป็นแผนที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะ อย่าง S specific ก็คือไม่ใช่แค่อยากสุขภาพดีแบบลอยๆ นะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่ต้องเป็นจะวิ่ง สามสิบ นาที สาม วันต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ แล้ว M measurable ก็คือวัดผลได้ เช่น อ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบใน หนึ่ง เดือน
ค่ะ วัดผลได้
แต่ละข้อมันสำคัญหมดนะครับ มันทำให้เราเห็นภาพชัด รู้ว่าทำได้จริงไหม achievable เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราให้ค่าหรือเปล่า relevant แล้วก็มีกรอบเวลา time bound กำกับไว้ด้วย ทำให้ติดตามผลได้ง่ายขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นกรอบที่ชัดเจนมากจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจขึ้นไปอีกคือ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้หยุดแค่นั้น
ครับ
แต่กลับชวนให้มองลึกลงไปผ่านมุมของพุทธศาสนา ซึ่งดูเหมือนจะเน้นที่เอ่อคุณภาพของการเดินทางไม่ใช่แค่ปลายทางอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ตรงนี้สำคัญมาก หนังสือชี้ว่าแม้ สมาร์ท จะให้โครงสร้างว่าทำอะไร เมื่อไหร่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พุทธศาสนาจะเข้ามาตอบคำถามว่าทำอย่างไร และทำไม
อ๋อ ทำอย่างไรแล้วก็ทำไม
ครับ โดยเชื่อมโยงกับหลักปฏิบัติเช่นเอ่อมรรคแปดซึ่งจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องทางจิตวิญญาณสูงส่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ
ขณะที่เรากำลังไล่ตามเป้าหมาย สมาร์ท ของเรานั่นแหละ เช่น สัมมาวายามะ คือความพยายามชอบ ก็คือลงมือทำด้วยความเพียรที่มันถูกทาง ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ
อืมอืม
หรือสัมมาสติคือการมีสติรู้ตัวในขณะทำไม่ใช่ทำแบบเอ่อใจลอย หรือเครียดจนเกินไป
จุดนี้ทำให้ต้องคิดตามเลยนะคะว่า ถ้าอย่างนั้นการตั้งเป้าตามหลักพุทธที่หนังสืออธิบายเนี่ย มันต่างจากแค่การมีวินัยหรือความมุ่งมั่นทั่วไปยังไงคะ
ครับ จุดต่างสำคัญที่หนังสือเน้นเลยคือเรื่องเจตนาครับ
เจตนา
ใช่ครับ ในทางพุทธศาสนาเนี่ย เจตนาไม่ใช่แค่ความตั้งใจอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่หมายถึงคุณภาพของจิตใจที่ขับเคลื่อนการกระทำนั้น
อ๋อ คุณภาพของใจ
ๆ ครับ เราทำไปด้วยความโลภ ความอยากเด่น หรือทำไปด้วยความเข้าใจ ปรารถนาดีอยากพัฒนาตนเองจริง ๆ
ค่ะ
คือแหล่งข้อมูลชี้ว่า แม้เป้าหมาย สมาร์ท จะสำเร็จ บรรลุเป้าหมายเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเจตนาเบื้องหลังมันไม่ดี หรือกระบวนการมันเต็มไปด้วยความเครียด เบียดเบียนตัวเอง หรืออาจจะเบียดเบียนคนอื่นด้วยซ้ำ
อืม
ก็อาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงในมุมมองนี้ครับ การฝึกฝนตนเองระหว่างทาง การมีสติรู้ทันความคิดความรู้สึกตัวเองเนี่ย อันเนี้ยคือหัวใจสำคัญเลย
โห ลึกซึ้งมากค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ สมาร์ท ตั้งเป้าหมาย เช่น ต้องได้เลื่อนตำแหน่งภายในหนึ่งปี
ครับ
แนวทางพุทธในหนังสือจะเข้ามาเสริมว่าให้ทำอย่างเต็มที่แหละ แต่ให้มีสติรู้ทันด้วยว่าเรากำลังทำด้วยความอยาก หรือทำเพื่อพัฒนาศักยภาพ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ใส่ใจกับวิธีการด้วย ว่าเป็นไปอย่างถูกต้องมีคุณธรรม ไม่ใช่แค่ทำยังไงก็ได้ให้ถึงเป้าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการผสานกันระหว่างโครงสร้างที่ชัดเจนของ สมาร์ท กับเนื้อหาหรือคุณภาพของการลงมือทำตามแนวพุทธ
ค่ะ ค่ะ
หนังสือเขาเสนอว่าการบูรณาการสองสิ่งนี้ มันทำให้เป้าหมายไม่เพียงสำเร็จเป็นรูปธรรมนะ
อือฮึ
แต่ยังนำไปสู่การเติบโตภายใน ความเข้าใจตนเอง และก็ความสงบสุขที่ยั่งยืนกว่าเดิมด้วย
อืม
เพราะเราใส่ใจทั้งผลลัพธ์และกระบวนการอย่างมีสตินั่นเองครับ
ฟังดูเป็นการตั้งเป้าหมายที่เอ่อรอบด้านขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำทำให้เสร็จเสร็จไป
ครับผม สรุปก็คือการตั้งเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพตามแนวทางในหนังสือคู่มือชีวิตบทที่สองเนี่ย
ค่ะ
คือการใช้ความชัดเจนวัดผลได้ของ สมาร์ท มาเป็นเครื่องมือนำทาง
ค่ะ ใช้เป็นเครื่องมือ
แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้หลักพุทธศาสนาอย่างการมีสติ การเข้าใจเจตนา และก็การปฏิบัติตามมรรคมาเป็นแนวทางกำกับคุณภาพของการเดินทางสู่เป้าหมายนั้น
อืม
เพื่อการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง ทั้งภายนอกและภายในครับ
น่าสนใจมากค่ะ สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากชวนให้เก็บไปคิดต่อจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ
ครับ
คือถ้าเรามุ่งมั่นกับการบรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัดแบบ สมาร์ท มากๆ จนอาจจะมองข้ามคุณภาพของเจตนา หรือการเรียนรู้ภายในที่แนวทางพุทธเน้นย้ำเนี่ย
ครับผม
เรากำลังจำกัดการเติบโตที่ลึกซึ้งและยั่งยืนของตัวเองในระยะยาวอยู่หรือเปล่าคะ